ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ชุดคลิปวิดีโอการประเมินความรุนแรงของพื้นที่เผาไหม้จากไฟป่าค่ะ ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงจังหวัดเลย โดยใช้โปรแกรม SNAP ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะมารู้จักกับไฟป่ากันก่อนค่ะ ไฟป่านะคะ เกิดจากการเผาไหม้จากเชื้อเพลิงธรรมชาตินะคะ เช่น เศษดิน เศษหญ้า กิ่งไม้ และใบไม้แห้งนะคะ รวมไปถึงต้นไม้ที่ยังมีชีวิตอยู่ภายในป่าด้วยค่ะ การลุกไหม้นี้นะคะ จะปราศจากความควบคุมค่ะ สามารถลุกลามต่อเนื่องไปได้อย่างอิสระเสรีนะคะ โดยไม่มีขอบเขตค่ะ ไฟป่านี้นะคะ สามารถเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้ค่ะ เช่น การเกิดจากสภาพอากาศที่แห้งแล้งนะคะ เมื่อมีประกายไฟเกิดจากฟ้าผ่าค่ะ กิ่งไม้เสียดสีกัน หรือเมื่อแสงแดดเกิดตกกระทบผลึกหินนะคะ หรือว่าส่องผ่านหยดน้ำนะคะ ก็สามารถเป็นชนวนเหตุของการเผาไหม้ และก่อให้เกิดไฟป่าได้ขึ้นค่ะ อีกทั้งนะคะ การเกิดไฟป่าสามารถเกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นได้ค่ะ เช่น การเผาป่าเพื่อทำการเกษตรค่ะ แล้วก็การเผาป่าเพื่อหาของป่าแล้วนำมาขายค่ะ องค์ประกอบของไฟป่านะคะ เราแบ่งได้เป็น สาม องค์ประกอบค่ะ องค์ประกอบแรกนะคะ ก็คือเชื้อเพลิงค่ะ คืออินทรีย์สารทุกชนิดนะคะ ที่มีคุณสมบัติที่ติดไฟง่าย หรือวัสดุไวไฟทั้งหลายค่ะ เช่น หญ้าแห้ง วัชพืช กิ่งไม้ ต้นไม้ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นอากาศค่ะ คือแหล่งสะสมออกซิเจนนะคะ ที่สนับสนุนกระบวนการการเผาไหม้นะคะ ซึ่งปริมาณและสัดส่วนของออกซิเจนภายในป่าณจุดจุดใดจุดหนึ่งนะคะ อาจแปรผันตามทิศทางและตามกระบวนตามกระบวนการการเคลื่อนไหวของความเร็วลมได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นแหล่งความร้อนค่ะ คือตัวจุดไฟนะคะ ที่ทำให้เกิดไฟป่าค่ะ ทั้งแหล่งความร้อนในธรรมชาตินะคะ เช่นไฟป่าค่ะ การเสียดสีของกิ่งไม้ รวมไปถึงแหล่งความร้อนที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์นะคะ เช่น การตั้งแคมป์ไฟค่ะ การเผาหญ้า การเผาขยะ หรือว่าการทิ้งก้นบุหรี่ระหว่างทางค่ะ ซึ่งทั้งสามองค์ประกอบนี้นะคะ เมื่อรวมกันแล้วนะคะ เราจะเรียกว่าสามเหลี่ยมไฟค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นรูปร่างของไฟป่าค่ะ การเกิดไฟป่านะคะ มักจะเกิดจากการที่ การติดไฟในจุดเล็กๆนะคะ ก่อนจะขยายตัวเป็นวงกว้างตามเชื้อเพลิงและทิศทางลมค่ะ โดยไฟป่านี้นะคะ จะเริ่มต้นจากหัวไฟค่ะ หัวไฟนี้นะคะ คือส่วนส่วนของไฟป่าที่ลุกลามไปตามทิศทางลม และความลาดชันของพื้นที่นะคะ เป็นส่วนของไฟที่ลุกลามอย่างรวดเร็ว อันตราย รุนแรง แล้วก็มีเปลวไฟที่มากค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นหางไฟค่ะ คือส่วนของไฟนะคะ ที่ไหม้ในทิศทางตรงกันข้ามกันกับหัวไฟค่ะ หรือว่าส่วนทางกับทิศทางลมนะคะ ทำให้ลุกช้าค่ะ แล้วก็เราสามารถควบคุมได้ง่ายค่ะ ปีกไฟนะคะ คือส่วนที่ลุกลามขยายออกทางด้านข้างค่ะ โดยมีทิศทางตั้งฉากหรือว่าขนานไปกับทิศทางหลักของหัวไฟค่ะ ต่อไปนะคะ คือนิ้วไฟค่ะ คือส่วนที่ลุกลามในแนวแคบนะคะ ออกจากตัวไฟหลักค่ะ โดยนิ้วไฟนี้นะคะ แต่ละนิ้วจะมีหัวไฟและปีกไฟเป็นของตัวเองค่ะ พื้นที่ที่เราจะศึกษานะคะคืออุทยานแห่งชาติภูกระดึงค่ะ ลักษณะทั่วไปนะคะของอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนี้นะคะเป็นภูเขาหินทรายยอดตัดทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของพื้นที่ราบสูงโคราชนะคะใกล้กับทางลาดทิศตะวันออกเทือกเขาของเพชรบูรณ์นะคะ พื้นที่ส่วนใหญ่ของภูเขานะคะอยู่ที่ความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางระหว่าง สี่ร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย เมตรนะคะ มีพื้นที่ราบบนยอดเขาค่ะกว้างใหญ่ค่ะ คล้ายกับใบบอนค่ะ ประกอบไปด้วยเนินเตี้ยๆนะคะ ยอดที่สูงที่สุดคือนะคะบริเวณยอดคอกเมยค่ะ สภาพพื้นที่ราบยอดภูกระดึงนะคะ มีส่วนสูงอยู่ทางด้านตะวันตกนะคะ และด้านตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ พื้นที่ค่อยๆเทราดลงมาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ ทำให้มีลำธารสายต่างๆนะคะ เกิดขึ้นค่ะ จากแหล่งน้ำบนภูเขานะคะ ไหลไปรวมกันทางด้านนี้ค่ะ เป็นแหล่งต้นน้ำนะคะของลำน้ำพองนะคะ ซึ่งหล่อเลี้ยงเขื่อนอุบลรัตน์และเขื่อนหนองหวายในจังหวัดขอนแก่นค่ะจากสถานการณ์ข่าวที่ได้หามานะคะ ก็คือณอุทยานแห่งชาติภูกระดึงจังหวัดเลยนะคะ เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ ส่งผลกระทบให้เกิดความเสียหายในป่าสนเขานะคะ เป็นพื้นที่กว้างค่ะ พบว่าพื้นที่ที่ถูกเผาไหม้นะคะ ก็คือในกรอบสีเหลืองนะคะ ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ไร่ค่ะ ในป่าสนเขาค่ะ กระจายทั้งด้านทิศตะวันตกค่ะ และทิศตะวันตกค่ะ ทิศเหนือค่ะ และทิศตะวันออกเฉียงใต้ของอุทยานค่ะ ซึ่งเป็นรอยต่อกับพื้นที่ทางการเกษตรนะคะ ซึ่งได้ทำการบันทึกภาพก่อนการเกิดไฟป่าโดยใช้ดาวเทียม แลนด์แซท แปด ในภาพทางซ้ายมือค่ะ และบันทึกภาพหลังเกิดไฟป่านะคะ โดยใช้ดาวเทียม Sentinel ทู ในภาพทางขวามือค่ะ ซึ่งดัชนีที่เราจะใช้ในการประเมินความรุนแรงของการเผาไหม้ในครั้งนี้นะคะ เราจะใช้เป็นดัชนีแรกนะคะ เอ็น บี อาร์ ค่ะ เป็นดัชนีที่ออกแบบมาเพื่อหาพื้นที่ที่ถูกไฟไหม้นะคะ และประเมินความรุนแรงของไฟค่ะ สูตรนี้นะคะจะคล้ายกับ เอ็น ดี วี ไอ ค่ะ เพียงแต่ว่าสูตรของ เอ็น บี อาร์ นี้นะคะ จะนำการใช้ความยาวของคลื่นอินฟราเรดใกล้นะคะ แล้วคลื่นอินฟราเรดคลื่นสั้นอินฟราเรดค่ะ สูตรของ เอ็น บี อาร์ นะคะ ก็คือ Near Infrared ใกล้ลบ Short Wave Infrared ค่ะ หารด้วย Near Infrared ใกล้นะคะ ลบด้วย Short Wave Infrared ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นดัชนีความแตกต่างของความชื้นค่ะ หรือว่า เอ็น ดี ดับเบิลยู ไอ นะคะ ดัชนีนี้นะคะเป็นดัชนีที่ใช้ในการตรวจสอบระดับความชื้นในพื้นดิน หรือพืชพันธุ์นะคะ จากปริมาณรังสีของดวงอาทิตย์ที่สะท้อนมาจากดินและหรือพืชพันธุ์ในช่วงคลื่นอินฟราเรดใกล้นะคะ หรือว่า Near Infrared และอินฟราเรดคลื่นสั้นนะคะ หรือว่า Short Wave Infrared ค่ะ หากมีปริมาณน้ำในดินหรือว่าพืชพันธุ์ที่มากนะคะ จะทำให้รังสีในช่วง short wave infrared นี้นะคะ ถูกดูดซับมากค่ะ และมีการสะท้อนรังสีออกมาน้อย ส่งผลให้ค่าดัชนี เอ็น ดี ดับเบิลยู ไอ นี้นะคะ ที่ทำการคำนวณได้นะคะ จะมีค่าสูงตามไปด้วยค่ะ สูตรของ เอ็น ดี ดับเบิลยู ไอ นี้นะคะ ก็คือ Green ลบ Near Infrared หารด้วย Green บวก Near Infrared ค่ะ ส่วนดัชนีตัดถัดไปนะคะ เราก็จะใช้ อาร์ บี อาร์ ค่ะ อาร์ บี อาร์ นี่นะคะ ก็คือดัชนีที่ประเมินความรุนแรงของการเผาไหม้ค่ะ เราสามารถแสดงความแตกต่างระหว่าง เอ็น บี อาร์ ก่อนเกิดการไฟไหม้นะคะ แล้วก็หลังเกิดการไฟไหม้ที่ได้จากภาพได้ค่ะ จะใช้ในการคำนวณ Delta เอ็น บี อาร์ นะคะ ซึ่งสามารถใช้ในการประเมินความรุนแรงในการเผาไหม้ได้ค่ะตารางนี้นะคะเป็นตารางประเภทนะคะ เพื่อตีความความรุนแรงของการเกิดความเผาไหม้นะคะ เว็บไซต์ที่เราดาวน์โหลดนะคะ เราจะดาวน์โหลดภาพ Sentinel ทู จากเว็บไซต์ Sci-Hub ค่ะ โปรแกรมที่เราใช้นะคะ เราจะใช้โปรแกรม SNAP ค่ะ ซึ่งผลิตโดยองค์การอวกาศยุโรปนะคะ หรือว่า อี เอส เอ ค่ะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่เหมาะสำหรับการประมวลผลและวิเคราะห์ข้อมูลภาพถ่ายทางดาวเทียมมากนะคะ สามารถใช้งานซอฟต์แวร์นี้ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ